สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดท่านเรวัชซัดเดือดผู้กำกับในงานเลี้ยงเหมือนส่งหมาชิสุไปดูแลพื้นที่วันที่ 8 กันยายน 2566 ในรายการโหนกระแสพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดซัดเดือดถึงกรณีกำนันนกสั่งมือปืนยิงสารวัตรแบงค์ตำรวจทางหลวงเสียชีวิตต่อหน้าตำรวจคนอื่นๆอีกกว่า 21 คนและในนั้นมีระดับผู้กำกับและยังมีผู้การรวมอยู่ด้วยลั่นถ้าเป็นผมอยู่ในงานจะยิงมือปืนคนนั้นกลับทันทีโดยท่านเรวัชเผยว่าตนเคยเป็นผู้กำกับทางหลวงมาก่อนลูกชายตนก็เคยเป็นสารวัตรตำแหน่งเดียวกันกับน้องที่เสียชีวิตตนก็ไม่เคยต้องไปนั่งกินข้าวกับใครแต่ถ้าไปนั่งกินข้าวแล้วได้เงินก็คงเป็นอีกเรื่องเรื่องนี้ใครก็รู้ดีว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์แต่สิ่งที่ตนเสียใจคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าตำรวจ 21 คนเรื่องนี้คนเป็นผู้กำกับที่อยู่ในเหตุการณ์มันควรจะต้องรู้จักประเมินสถานการณ์กำนันไม่ใช่ตำแหน่งใหญ่โตอายุก็รุ่นลูกทำไมผู้กำกับไม่รู้จักห้ามปรามต้องปกป้องลูกน้องแต่นี่ไม่มีเลยพลตำรวจโทเรวัชกล่าวว่าถ้าผมอยู่ในงานด้วยผมยิงไอ้มือปืนตายเดี๋ยวนั้นถือว่าผมทำหน้าที่ผมเห็นซึ่งหน้าแล้วว่าไอ้มือปืนมันไปยิงคนผมต้องระงับยับยั้งเพื่อป้องกันช่วยเหลือชีวิตคนอื่นผมทำไปภายใต้กฎหมายแต่ว่าไอ้น้องผู้กำกับมันไม่ทำเลยทำไมคุณไม่ช่วยเด็กผมเสียใจนะมันก็ต้องบอกกำนันมันก็รุ่นลูกเราหนึ่งเลยอายุมันก็รุ่นลูกสองตำแหน่งกำนันไม่ได้ใหญ่เลยผมว่าที่มันเกรงใจมันไม่ใช่อิทธิพลหรอกครับมันอิทธิเงินตามข่าวนะกำนันตบโต๊ะไอ้ผู้กำกับมันต้องบอกเฮ้ยไอ้หนูมึงใจเย็นนี่ลูกน้องกูมึงเกรงใจกูบ้างเนี่ยเหมือนส่งหมาชิสุไปดูแลพื้นที่อะด้านรองแต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 2ได้เผยเช่นเดียวกันว่าไปสืบเบื้องหลังเรื่องนี้มาแล้วพบว่าสาเหตุของเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องของตำแหน่งแต่เป็นเรื่องของผลประโยชน์น้องที่เสียชีวิตเพิ่งไปประจำใหม่ที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผบชก.ส่งไปปราบปรามสวยรถบรรทุกเป็นมือดีของผู้บัญชาการเป็นคนที่ผู้บัญชาการไว้วางใจส่งไปแก้ปัญหาสวยรถบรรทุกชื่อว่าน้องไม่รับผลประโยชน์มันก็เลยมาเกิดเรื่องแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ